สวัสดีค่ะ วันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนหยิบเล่มสสวทนะคะ เล่มใหญ่ เรายังอยู่ในเรื่องของการคูณนะคะ เปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดสองจุดสาม นะคะ เป็นการคูณหนึ่งหลักกับจำนวนสามหลักนะคะ โดยการตั้งคูณ มาดูในแบบฝึกหัดหน้านี้ ข้อที่หนึ่ง เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ เขาเป็นเลขสามหลักคูณหนึ่งหลัก เพราะฉะนั้นเวลาตัวตั้ง ตั้งต้องเอาจำนวนที่มากกว่าตั้งนะคะ เอาสามหลักตั้งคูณด้วยหนึ่งหลักนะ คุณครูยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งก่อน ห้าคูณสอง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคูณสองนะคะ มาดูพอตั้งคูณแล้ว สองคูณห้า สองห้าสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะคะ เด็กๆต้องเขียนทดลงไปนะ ที่ผิดกันก็คือไม่ยอมทดนะ สอง เก้า เท่าไหร่คะ สิบแปด ทดหนึ่ง เป็นสิบเก้า ใส่เก้า ทดหนึ่งอีก สอง หนึ่ง เป็นสองนะ สอง หนึ่ง เป็นสอง ทดอีกหนึ่ง เป็นสาม ข้อนี้ตอบ สาม เก้า ศูนย์ ที่มาดูในข้อที่เป็น เป็นหลักพันละกันนะคะ คุณครูยกตัวอย่างข้อห้า หนึ่งร้อยแปดสิบสองคูณเจ็ด นะคะ เอา หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ตั้งคูณด้วยเจ็ด ท่องสูตรคูณแม่อะไรคะ แม่เจ็ดนะ เจ็ดคูณสอง เจ็ดสอง สิบสี่ ใส่สี่ ทดหนึ่ง เจ็ดแปด เท่าไหร่คะ ท่องไป เจ็ดแปด ห้าสิบหก ทดหนึ่ง เป็นห้าสิบเจ็ด ใส่เจ็ด ทดห้า เลยนะ ต่อไป เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ถูกไหมคะ ทดห้า เป็นเท่าไหร่ เจ็ดบวกห้า เป็นสิบสอง นะคะ ข้อนี้ตอบ หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ นะคะ อย่าลืมคอมมาด้วยนะ สิ่งสำคัญก็คือตัวทดนะคะ และอย่าลืม ลืมตัวทดนี่แหละ พอได้ค่าแล้วต้องเอาตัวทดไปบวกด้วย ที่มาดูด้านล่างในหน้าต่อไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ เหมือนเดิมเลยแต่เขาไม่ได้ตั้งมาให้เราให้หาแสดงวิธีหาผลคูณนะคะ คุณครูมายกตัวอย่างข้อด้านล่าง หกร้อยเก้าสิบสาม คูณห้า ก็ตั้งเลย เอาจำนวนมากขึ้นก่อนใช่ไหม สามหลักขึ้นก่อน หกเก้าสาม คูณด้วยห้า นะคะ เวลาเขียนตัวเลขแสดงวิธีทำไม่ต้องเขียนชิดกันมากนะคะ จะได้มีช่องไฟให้เราทำให้การคูณของเรานะมัน มันง่ายขึ้น เราท่องแม่อะไรคะ แม่ห้า ห้าเป็นตัวคูณ ห้า สาม สิบห้า ใส่ห้า ทดหนึ่งนะ ห้า เก้า สี่สิบห้า ใช่ไหม ทดหนึ่งเป็นสี่สิบหก ใส่หก ทด สี่ ห้า หก สามสิบ ทดอีกสี่เป็นสามสิบสี่นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือ สาม สี่ หก ห้า นะคะ ใส่คอมมาด้วยนะ ไม่ยากนะ คุณครูทบทวน ต่อไปอันนี้ยิ่งน่าสนุกเลย สามร้อยสี่คูณสอง ห้าคูณห้าร้อยสามสิบ สามคูณห้า เก้าร้อยยี่สิบเก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้าคูณเก้า เจ็ด สอง สี่คูณหก และ สี่คูณแปด เก้า เก้า ใช่ไหมคะ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ทำในหกข้อนี้นะ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็โยงเส้นไปหามัน คุณครูยกตัวอย่าง เช่น สามศูนย์สี่ เก้า สามศูนย์สี่ ตั้งคูณสอง สอง สี่ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม หก หกร้อยแปด อยู่ไหนนะ ได้แล้วก็โยงเส้นไปหา หกร้อยแปด นะคะ อย่างข้อสอง ห้าคูณห้าสามศูนย์ เวลาตั้งเราก็เอา ห้าสามศูนย์ ตั้งนะ คูณด้วยห้าจะง่ายกว่า ห้าศูนย์ ได้ ศูนย์ ห้าสามสิบห้า ใส่ห้า ทด หนึ่ง ห้า ห้า ยี่สิบห้า ทด หนึ่ง เป็น ยี่สิบหก นะคะ สอง หก ห้า ศูนย์ อ่า ไปให้ถูกข้อนะคะ อ่า ที่เหลือนักเรียนลงมือทำได้เลยค่ะ สามารถทดลงไปในหนังสือได้เลยนะคะ วันนี้มีการบ้านกี่หน้า การบ้านหน้า หนึ่งเจ็ดหก ถึง หนึ่งเจ็ดแปด นะคะ สามหน้านะ แล้วถ่ายส่งมาให้คุณครูดูว่านักเรียนพอจะเข้าใจเรื่องคูณได้ดีขึ้นหรือยัง แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ